แซวเราไงคะใช้คุณ <chuckles> ให้พี่หมีทำอะไรคะ
ว้าย ให้พี่หมีพี่หมีเขาเต็มใจจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออจะแบบเออตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเขาทำให้เขาทำให้เขาเป็นคนไม่ไม่ถือไงคืออาจบางคนอาจจะถือว่าแบบไม่ไม่หยิบไม่จับไม่ทำอะไรให้อย่างเงี้ยเนาะแต่พี่หมีบอกไม่เป็นไรเขาโอเคก็เลยบอกอ่ะโอเคโอเคแม่ก็เร็วมากหยิบกล้องขึ้นมาทันที
เอาไม่ไม่อยากใช่ใช่ใช่
บอกอืมนิดนึงก็ก็ก็จะเรียกเขาอันไหนที่เขาทำได้เขาช่วยได้เขาก็จะทำให้
อะฮะ
ก็คือขอแก้ข่าวว่าพี่หมีเป็นคนอาสาใช่ไหมคะ
ค่ะ พี่หมีเป็นคนอาสาค่ะไม่ได้บังคับนะคะไม่ได้บังคับ
อันนี้ หน้าที่ประจำเลยไหมคะพี่แพน
ก็จะช่วยกันมากกว่าแล้วแต่แบบจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าตรงไหนแต่อะไรที่เขาแบบช่วยได้หรือเขาทำได้เขาก็จะช่วยค่ะ
ค่ะพี่หมีแบบไม่ได้อยู่ในโอวาทแบบตรงนี้ตรงนี้ต้อง
ก็สลับกัน
ค่ะ
<laughs> มันก็ต้องมีมีมีเหมือนในแฮงเอาท์เลยมันก็ต้องมีแบบ <laughs> จังหวะหมายถึงว่าเนาะมัน ชีวิตเหมือนเล่นเกมอะค่ะเราก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะเราจะไม้ไหนดีนะจะอะไรยังไงดีเดี๋ยวพูดยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือการดำเนินชีวิตก็เหมือนกัน
อะฮะ เรียกว่าข้างนอกเขาดูแบบ อื้อฮือ ภูมิฐานมาก ตอนอยู่บ้านปุ๊บหวานเลยใช่ไหมคะ
ก็มีความมีหลายหลายครบรสค่ะ
อะฮะ
<laughs> มีครบรสค่ะ
เรียกว่าเป็นมุมน่ารักชีวิตคู่
ค่ะคืออย่างหนึ่งคือเขาก็เหมือนเป็นคนแบบเป็นคนห่วงเป็นคนแบบดูแลอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เขาทำได้เขาก็จะทำหมดจนเราต้องบางทีต้องบอกว่าไม่เป็นไรอันนี้ทำได้อันนี้เดี๋ยวช่วยอันนี้เดี๋ยวโอเคอยู่คนเดียวได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเป็นเป็นห่วงเราหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องช่วยกัน
ก็ ก็เรียกว่าไม่ได้แบ่งว่าผู้หญิงต้องทำงานบ้านอย่างเดียวคือสามีก็ช่วยแชร์ด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะเราก็จะบอกกันว่าอันนี้เราไม่ถนัดอันนี้ทำไม่ได้กับข้องกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็บอกเลยว่าเขาเขาทำโอเคเขาทำได้เขาทำได้หรือเราไปซื้อไปกินนอกบ้านได้อะไรเงี้ยคือเหมือนกับยุคนี้คือความเราก็ เท่าเทียมกันนะเนาะเออไม่ได้ไม่ได้ต้องมาคาดคัดกันว่าต้องทำอะไรอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เรียกว่าอยู่ดูแลกันอย่างมีความสุขอย่างนั้นดีกว่าเข้าใจกันดีกว่าค่ะ
หน้าที่พ่อบ้านกี่เปอร์เซ็นต์คะในบ้านหลังนี้
ให้ให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะ
สำหรับพี่หมีเหรอคะ
พี่หมี พ่อบ้านกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ให้คะแนน
อยากจะให้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลายอย่างพี่หมีเป็นคนละเอียดก็คือจะแบบจะช่วยดูต่างคือด้วยความที่คนเราเหมือนเรามีคุณแม่ที่ดูแลตลอดหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะดูรายละเอียดทุกอย่างหมดพอถึงเวลาเราก็เหมือนแบบเอ๊ะเราไม่ได้ต้องทำอะไรอะไรเงี้ยแต่คือพอเป็นพอมีพอมีครอบครัวของตัวเองพี่หมีเขาก็จะเออเหมือนกันเราก็อาจจะนี่ไงเรื่องนี้ไงที่เราก็คือขาดไม่ได้เราก็ต้องลุกขึ้นมา ใส่ใจดูแลรายละเอียดทำอะไรสิ่งต่างๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่หมีเขาก็จะคอยเติมคอย support ในส่วนนี้ตลอดค่ะ
แต่เหมือนทางคุณแม่เราจะเข้าข้างทางพี่หมีเยอะกว่าเนาะ
มากกว่า
แม่แม่ก็บอกอย่าไปใช้พี่หมีเขาเนี่ย ห้ามใช้งานพี่หมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็จะช่วยกันช่วยกันค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดครับไป
อ่า
จ้า
กฐิน
กฐิน
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ส่งท้ายปี
เอ่อ ล่าสุดก็เป็นเป็นเดือนกฐินในช่วงนี้ค่ะก็
<chuckles>
ได้เอ่อรับหน้าที่เป็นสะพานบุญเชิญชวนคนร่วมบุญกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กระจายก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะกับทุกคนที่แบบร่วมบุญเข้ามาบางคนแบบรีบเอ่อรีบโอนบอกเรามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ร่วมสมทบทุนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆที่ที่มีโอกาสได้ไปก็ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม เออ ยอดรวม
เรียกว่าบุญใหญ่สิบเอ็ดล้านไหมครับ
บุญใหญ่เออหลายที่จริงๆแล้วแบบหลายที่ก็แต่ละวัดก็จะมีโอกาสได้เอ่อยอดก็แตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ยอดรวมทั้งหมดประมาณเท่าไรครับ แบบตัวเลขเป๊ะๆอ๋อ
แล้วแต่วัดค่ะ แล้วแต่วัดค่ะแต่อย่างล่าสุดที่ไปวัดของอย่างพี่เป็กพี่ธัญญาเนี่ย
พี่เป๊ก
ครับ
สิบเอ็ด
หนึ่ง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 เนาะหนึ่ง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 สิบเอ็ดล้านแล้วก็
อา
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้แล้วก็อาจจะยังมีการเติมเติมอยู่เรื่อยๆค่ะ
แผนในอนาคตล่ะฮะพี่แพนเกี่ยวกับการไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยมีแผนไปที่ไหนอยู่
ค่ะ จริงๆมีตลอดนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราทำเป็นเป็นปกติเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าช่วงนี้อาจจะหน้ากฐินเลยอาจจะเห็นหน้ากันบ่อยๆนิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสเรื่อยๆตามตามเอ่อน้องแต่ละที่แต่ละวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ